เรื่อง เชือกที่ผูกใจ หลวงพ่อจรัญเคยสอนว่า ทุกข์ของคนไม่ได้หนักเพราะเรื่อง แต่หนักเพราะใจไม่ยอมวาง ฉันเคยรู้จักหญิงคนหนึ่ง ชื่อสายใจ เธอเป็นคนตั้งใจทำงาน ดูแลครอบครัว ไม่เคยเอาเปรียบใคร แต่ชีวิตของเธอกลับเต็มไปด้วยความอัดอั้น เหนื่อยใจ และน้อยใจอยู่เสมอ ต้นเหตุไม่ได้มาจากคนไกล แต่มาจากคนใกล้ที่สุด คือพี่สาวแท้ๆของเธอ สายใจรู้สึกว่า พี่สาวได้ทุกอย่างที่ดีกว่า ได้รับความรัก ได้รับการยอมรับ ส่วนตัวเธอต้องเป็นฝ่ายเสียสละอยู่เสมอ เธอไม่เคยด่าพี่ ไม่เคยทะเลาะ แต่ในใจเต็มไปด้วยคำว่า ทำไมต้องเป็นฉัน ทำไมไม่มีใครเห็นคุณค่าฉัน ความรู้สึกนั้นสะสมวันแล้ววันเล่า จนสายใจเริ่มป่วย ไม่ใช่ป่วยกาย แต่ป่วยใจ หงุดหงิดง่าย เหนื่อยง่าย และไม่อยากพูดกับใคร วันหนึ่ง ฉันพาเธอไปวัด ไปกราบหลวงพ่อจรัญ เมื่อได้ฟังธรรม สายใจก็น้ำตาไหล เธอเข้าไปกราบแล้วเล่าเรื่องทั้งหมดให้หลวงพ่อฟัง หลวงพ่อจรัญฟังเงียบๆ แล้วถามเพียงคำถามเดียวว่า
โยมเคยให้อภัยเขาหรือยัง สายใจส่ายหน้า หลวงพ่อจึงพูดต่ออย่างนุ่มนวล ถ้ายังไม่ให้อภัย โยมกำลังผูกเชือกไว้ที่ใจตัวเอง คนที่เราผูกโกรธ อาจไม่รู้สึกอะไร แต่คนที่ถูกเชือกรัดคือใจเรา หลวงพ่ออธิบายว่า ความโกรธ ความน้อยใจ ความคับแค้น คือกรรมชนิดหนึ่ง ไม่ต้องรอชาติหน้า แค่เก็บไว้ในใจ ทุกข์ก็เกิดแล้ว กรรมบางอย่างไม่ได้ทำร้ายคนอื่น แต่ทำร้ายใจตัวเองทุกวัน สายใจถามหลวงพ่อทั้งน้ำตาว่า ถ้าเขาไม่เคยขอโทษ ฉันต้องให้อภัยเขาเหรอคะ หลวงพ่อยิ้ม ให้อภัยไม่ใช่คือเขา แต่เพื่อปล่อยใจเรา การให้อภัยคือการแก้กรรม ไม่ใช่การยอมแพ้ หลวงพ่อจรัญสอนให้เธอเริ่มจากการดูใจ ไม่ต้องฝืนรัก ไม่ต้องฝืนลืม แต่ให้รู้ทัน น้อยใจให้รู้ว่าน้อยใจ โกรธให้รู้ว่าโกรธ ไม่ซ้ำเติมตัวเองด้วยคำว่า เขาทำฉัน ถ้าใจรู้ทัน กรรมจะค่อยๆคคลาย สายใจเริ่มฝึก ทุกครั้งที่ความคิดเก่ากลับมา เธอบอกตัวเองว่า นี่คือความยึดติด ไม่ได้หายทันที แต่เบาลงทีละนิด จากเชือกเส้นใหญ่ กลายเป็นเชือกเส้นเล็ก จากเชือกแน่น กลายเป็นเชือกที่หลวมลง หลายเดือนผ่านไป สายใจบอกฉันว่า เธอยังเจอพี่คนเดิม สถานการณ์เดิม แต่ใจไม่เจ็บเหมือนเดิม เธอเข้าใจแล้วว่า กรรมที่หนักที่สุด ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นทำ แต่คือสิ่งที่เรายึดไว้ไม่ยอมวาง หลวงพ่อจรัญเคยสรุปไว้ว่า ปล่อยคนอื่นได้ไม่เป็นไร แต่ต้องปล่อยใจตัวเองให้ได้ ถ้าใจเป็นอิสระ กรรมเก่าก็หมดฤทธิ์ คำสอนจากหลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม ให้อภัยคือการทำบุญที่ยิ่งใหญ่ เพราะได้บุญทันทีที่ใจเบา ข้อคิดเตือนใจ อย่าผูกใจไว้กับอดีต เพราะเชือกที่รัดเรา มักเป็นเชือกที่ใจเราผูกเอง